ครับสำหรับการเข้าไปอนุมัติโครงการกรณีที่โรงเรียนได้ขอโครงการระดมความร่วมมือมานะครับ ทางกสศก็เข้าไปใน User ที่ ได้ให้ไว้นะครับ แล้วก็ จะเห็นจะเข้าไปในเมนูที่ โรงเรียน ส่งโครงการเข้ามานะครับ นี่เป็นโครงการของกสศนะครับ อันนี้เป็นโครงการของโรงเรียน เริ่มมี2โรงแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ดินสอตรงนี้นะครับ ก็ไปดำเนินการ ดูรายละเอียดโครงการนะครับ รายละเอียดโครงการแล้วก็ ไปกำหนดรายละเอียด อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้วันสิ้นสุดนะครับ แต่ตรงนี้ เราก็เปลี่ยนเป็น publish นะครับ เปลี่ยนจุดเดียวเนี่ยครับ เปลี่ยนจาก draft ให้เป็น publish นะครับ พอ publish แล้ว รายการมันก็จะไปแสดง บันทึกการแก้ไขนะครับ รายการก็จะไปแสดงจากเดิมมันมี1รายการนะครับ พอ refresh หรือเข้าไปใหม่นะก็จะมีรายการที่จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต แก้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ ครับ สถานะก็จะกลับไปเป็น draft นะครับ ซึ่งก็ จะ ยังแสดงเป็นเพียง1โครงการเหมือนเดิมนะครับ